มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาสุ่ม skin Legendary ของป่าดาร์กแล้วก็ Mystic กันนะคะ เป็น skin ที่เลอค่าลูกคุณหนูมากนะคะปะแต่ก่อนรับชมคลิปนี้เรามีร้านเติมเกมถูกและดีมาแนะนำร้านเติมเกมคุณภาพ รับเติมเกมคุกกี้รันคิงดอมรับเติมเหรียญเว็บตูนและเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเร็วทันใจตอบแชทไวปลอดภัยแน่นอนฝากไว้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ
ไม่มีอะไรที่ต้องปกป้อง
เปิดตัวแบบจึ้งนะคะ
อีกต่อไป
อันนี้ป่าดาร์กแบบ
จิตใจที่หนักแน่นเองก็ไร้ความหมาย
แลดู
เพราะมันจะสูญหายไปเหมือนกัน
เหมือนจะหลับแล้วนะคะ
ดาบในมือที่สูญเสียปณิธาน
นี่นะคะ เกือบหลับ แต่ กลับมาได้นะคะ กลับมาแบบ
ผู้ที่ซ่อนอยู่ในความว่างเปล่า
อลังการกว่าเดิมเนาะ
คือใครกันนะ
เออ กลับมาผมยาวเลยนะคะ
เมื่อยามเช้ามาเยือน ทุกสิ่งก็จะหายไป
Mystic เริ่ม
โลกอันว่างเปล่า
และดูมืดๆนะคะ
จะเงียบสงบลง
โดนความมืดกลืนกินนะ
สุดท้ายแล้ว ทุกสิ่งก็เป็นแค่น้ำค้างเพียงหยดเดียว
แต่ก็ชุบตัวเกิดมาใหม่นะคะเออรอดรอดรอด
สมบูรณ์ขึ้นใต้ความว่างเปล่าอันเงียบสงบ
ขนตาช่ำเออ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 ยัวยัว ผมดำคลับ เลอค่ามาก โอเค ฉันสุ่มเลยนะคะ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะคะ ถ้าใครกดขอให้ดวงดีนะคะ นี่ มาถึงก็ชมพูเลยเนาะ อ่ะ ฉันข้ามเลยค่ะ จะหมดเท่าไหร่เนี่ย ฉันมีอยู่แสนสามเนี่ย ใช่ไหมตอนแรกอะ ถ้าหมดตรงนี้นี่คือจะน้อยมากเลยนะคะ ฉันเชื่อว่าไม่หมด หอย เอาล่ะ นี่แหละ อันนี้คือมาแน่นอน คอยดูนะ ฉันนึกภาพละ Legendary Legendary ปึ้ง โอเค ภาพยังไม่ชัดนะคะ อ่ะไม่เป็นไร ยังไม่ค่อยชัดนะคะ เมื่อกี้ยังนึกไม่ค่อยทันนะ อ่ะ รอบนี้ล่ะ อืม ไม่เป็นไรค่ะ ข้ามไป ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันออกเร็วก็เวอร์อยู่ กลางปีกหน่อย ออกเร็วออกเร็ว ถูกต้อง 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 นึกภาพ Legendary Mystic นะคะ เป็นหุ่นแบบว่าสีม่วง ความสวยปึ้ง ก็ม่วงจริงนะ ต้องพูดยังไงวะ ต้องพูดแบบ หุ่นแบบ อลังการหรอ ต้องพูดยังไงวะ คือฉันพยายามนึกภาพอยู่ พยายามแบบว่าควบคุมอยู่ นี่ไงชีมาเรื่อยๆเลยนะ แป๊บหนึ่ง เป็นสีม่วงเข้ม แล้วก็มีสีทองเหลือบด้วย Legendary หุ่นแบบนั้นแหละ ปึ้ง ไม่มาหรอ โอเคไม่เป็นไรนะคะ มันยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ ไม่เป็นไรหรอก อ่ะลองดูซิกลางปีกไหม อ่ะไม่กลาง
แลดูเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ
อ่ะข้ามเลยค่ะ อันนี้ขั้นอืมขั้นที่สองนะคะ ฉันจะข้ามเลยดีไหมเนี่ย เลยไหม ข้ามเลย เพิ่งขั้นที่สองเองอย่าเพิ่งหวังอะไรเยอะ เออ แต่ความจริงก็หวังแหละ หรือไม่ก็มาพร้อมกันเลยก็ได้นะ กลางปีกกลางปีก โอเค จ้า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  เออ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 นี่แหละ นี่แหละ นึก มันจะเป็นสีม่วงม่วงเลยแบบม่วงจริงๆอะนะคะ แล้วก็จะมีความแบบว่าสีทองทองแบบว่า luxury อ่ะ อันนี้ไม่ชูละ เออ นะคะ ไม่ถูก ไม่ถูก เฮ้ย ยังมาอีกเหรอ ฉันว่ามันมันมีแววมากเลยนะตอนเนี้ย คือฉันต้องนึกภาพมันให้ชัดเจนกว่านี้ คือฉันแบบลืมภาพนั้นไปแล้วไง ลืมภาพหุ่นรองเสื้อตัวนั้นไปแล้วว่า ขอนึกก่อน แป๊บนึงนะ
สาธุเถอะค่ะถ้าสมมติว่ามีสิ่ง
ม่วงเข้ม ปึ้ง
ศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้
โอ้ยคือไอเนี้ยมันโผล่มาตลอด
ตั้งแต่
ฉันนึกภาพมันไม่ออกเนี่ย ตอนเนี้ยฉันลืมไง หรือว่าฉันต้องไปดูภาพในเน็ตก่อน ว่ามันเป็นยังไง หรือไม่ฉันก็ต้องดูเนี่ย รอบเนี้ย ให้รู้ก่อน ฉันจะได้นึกถูก เหมือน feel แบบว่า Eleven น่ะ Stranger Things อะที่แบบว่าให้นึกภาพในแบบเก้าอี้อันนั้นอะแล้วก็แบบสร้างขึ้นมาให้เป็นของจริงอะนึกออกมา นึกออกมา ก็ยังไม่ออกนะคะ ก็ยังไม่ออกขั้นสามละ หมดไปเท่าไหร่ละ ฉันข้ามเลยแล้วกันเชิดปึ้ง เออ เท่าไหร่ละ อ่ะยังไม่ถึงสามหมื่นโอเค ได้อยู่
ฮะ ชีวิตกูเนี่ย
ตัวนี้ต้องได้ละ
เนี่ย
ฉันว่าฉันข้ามเลยละกันนะ ปึ้ง ยังไม่ออกเหรอ ขอนึกก่อน eleven ใช้พลังให้มากกว่านี้ มอนทอกโปรเจกต์ Project Alice Project Eleven นึกภาพมัน ยังไม่ออกเลย มันเป็นอะไรไม่ไม่ออกอ่ะ มันจะขั้นสี่ละ รอบนี้ละรอบนี้ละ โอเคโอเคโอเค ขอข้ามเลยได้ไหม ปึ้ง ยังหรอ โห หรอ เริ่มจะหน่อยละ เริ่มจะหน่อยละ อืม แล้วมาทำไมอะสตรอเบอรี่สามตัว โอเครอบนี้แหละฉันจะไม่ข้ามรอบนี้แหละ จูนขึ้นสมองก่อน โอเคโอเค หุ่นลองเสื้อ สีม่วง ลักชู ต้องมาแล้ว แบบว่าเป็นของ Legendary หายากระดับแรที่สุดปึ้ง ก็ยังไม่ออก อันนี้มันคือสีชมพูค่ะเกม มันขั้นสี่แล้วนะ จะออกได้ยัง ได้หรือยัง เออตาชมพูอีก ฉันขอสักแบบ สักหนึ่งครั้งให้ฉันแบบเขียนภาพในหัวออกมาได้ชัดเจน ได้หรือยัง ยังอีกเหรอ มันจะมากเกินไปละ มันจะหมดเอานะ ลูกบาศก์ฉันเนี่ย รอบนี้ต้องได้นะขอร้อง โอเค Project Eleven วาดภาพในหัว มันจะต้องอยู่ตรงนี้มุมซ้ายบนมุมซ้ายบน ปึ้ง เฮ้ยเกือบถูกนะ ฉันมียานทิพย์ เห็นไหมซ้ายนะแต่ซ้ายล่าง เห็นไหม พลังของฉันเริ่มกล้าแกร่งแล้วโอ้ my god ฉันมีพลัง eleven กดเลย ใครตัวแรก
ปัดสวย
เฮ้ยใครอ่ะอ๋อปาดาร์กมากก่อนเหรอ อ่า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  คือสวยทั้งสองตัว เอาหมด นี่นะคะ ผมยาวฉ่ำเลยดี โอเคมีภาพในหัวละเดี๋ยวฉันจะวาดใหม่นะคะ ฉันจะวาดใหม่ให้มันออกมานะคะรอบนี้แหละของจริงกลางปีก นะคะ ฉันจะวาดมันขึ้นมายังไม่กลางยังไม่กลาง เดี๋ยวคอยดูนะ ฉันจะเสกมันออกมา แล้วทุกคนจะได้เห็น ฉันเป็นลูกเทพ นี่นะคะ Project Eleven ยังนะยังยังอันดับแรกคือวาดให้มันกลางปีกก่อน เออ กลางยัง อาจจะกลางละนี่นี่นี่ เอาวาดภาพมันขึ้นมา หุ่นลองเสื้อ Legendary Mystic รอบนี้ มันจะอยู่ตรงกลาง ตรงกลางล่าง ปึ้ง เฮ้ย เฮ้ย Oh my god พลัง manifest Oh my god เหมือนเขียนสคริปต์มา Oh my god ฉันวาดได้ Oh my god ฉันมียานทิพย์
ฟันสวย
ฉันวาดสิ่งที่อยู่ในหัวมาให้มันเป็นจริงได้เหรอ Oh my god <laughs> เลิศเกิน นี่แหละ ทุกคนเชื่อฉันหรือยัง เห็นไหม ฉันทำให้มันเป็นจริงได้ Oh my god โอ้ยแล้วสวยมากเลยดู ขนตาช่ำเฮ้ยฉันอึ้ง กรรมการอึ้งนี่ <laughs> พวกนี้อึ้งทำหน้าอึ้งหมด <laughs> เออเออเออโอ้ยครบแล้ว ใช้ประมาณสี่หมื่นลูกบาทเฮ้ยภาพตรงนี้ก็สวยอะ่ะ คือชีแลดูแบบหน้าเด็กขึ้นนะ เออ เหมือนหน้ามาชีมันยาวขึ้นอะ่ะ แล้วขนตาแบบเป็นขนตาสีดำไงเลยดูไม่แก่ เนี่ยดูหวานขึ้นละมุนขึ้นนะคะส่วนตัวนะฉันรู้สึกว่าร่างเนี้ยมันจะมีความเวอร์กว่า
ด้วย
แต่อันเนี้ยมันจะแบบเล่นผ้าแบบจีนๆแบบเกาหลีอะไรเงี้ยผสมผสานกันอะเออ แต่ส่วนตัวฉันชอบ Mystic อะ Mystic มันจึ้งกว่า
จะแพ้หรือชนะ
อันนี้จะเป็นแอนิเมชันก่อนสู้นะ ซึ่งฉันชอบของ Mystic มากเลยอะของปาดาร์กอะฉันรู้สึกว่าสีไม่ถูกใจฉัน แต่สีของ Mystic อะคือแบบเลอค่ามาก และดูหวานและดูแบบว่าผมเยอะอะไอ้ข้างหลังนี้น่าจะเป็นผมชีหรือเปล่า ไม่รู้นะมันสีดำเหมือนผมเชียแต่ว่าปาดาก็ผมยาวเหมือนกัน อ่าใช่เป็นผมชีนะเข้ามาเนี่ย ผมชีจะเป็นแบบว่าสองข้างนะคะ อ่ะเลิศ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 ฉันชอบ Mystic มากเลย
คืนสู่ความว่างเปล่า
นี่กด skill มันก็เป็นแค่ recolor นะ skill เชียเหมือน skill ร่างต้นเลยอะอันนี้แอบรู้สึกผิดหวังนิดนึงนะคะ คือก้อนเมฆกับเปลี่ยนนะ
ไม่มีความ
ปาดาร์กล่ะปาดาร์กเหมือนเปลี่ยนไอ้ตรงขอบขอบปะ
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ส่วน Mystic อะคือ recolor เลยอะทุกอย่างคือเหมือนแบบร่างต้นเลยอะแต่แค่เปลี่ยนสีอะ
ไม่มีความหมายแล้ว
เออปาดาร์กด้วยปะเหมือนแค่เปลี่ยนสีหรือเปล่า แอบนอยตรงนี้นะคะคือ skin ทำมาซะเวอร์เลย
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
แบบว่าโมเดลอะแต่ว่าเอฟเฟกต์นี่คือแบบอยากให้เพิ่มมานิดนึงนะคะ แอบนอยตรงนี้นะคะ เหมือนเปลี่ยนสีเฉยๆเลยอะเออเออชุดอุตส่าห์เวอร์แล้วอะ
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
เพราะฉะนั้นก็ ฉันให้คะแนนอยู่ประมาณ ประมาณเจ็ดละกันนะ
ชัยชนะในตอนนี้
ภาพรวมอ่ะจะให้เจ็ดแต่ว่า
ก็คือความว่างเปล่า
ถ้าเรื่องแบบรูปลักษณ์อ่ะฉันให้เก้าเลยนะ แค่รูปลักษณ์นะ ถ้าเป็นภาพรวม skill เอฟเฟกอะไรเงี้ย ให้แค่เจ็ดละกัน รู้สึกแอบผิดหวังที่มันเปลี่ยนแค่สีเฉยๆนะคะ ตอนชีอยู่ในหน้าล็อบบี้อ่ะคือสวยมากเลยนะ
ข้างซ้ายหลุด
แต่ว่าพอแบบเป็น skill เชียร์ฉันรู้สึกว่ามันเป็นสีดำได้เลยนะ ลองดูสิ สีชีมันออกดำๆขาวๆอะไรเงี้ย แต่ skill ที่เราเห็นมันจะเป็นม่วงๆนะคะ สามารถดำได้เลย สามารถมีเอฟเฟกต์เพิ่มได้เลยป่าดาก็สามารถเพิ่มได้เลยให้มันแบบเยอะกว่านี้ได้เลยนะคะ ดาบอาจจะยาวกว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ย
ถ้าจะบอกว่าไม่เสียใจกับเรื่องที่เกิด
อันนี้รู้สึกว่าดาบแอบสั้นไปนิดนึงนะ
คงจะเป็นเรื่องโกหก
ดาบมันดูแบบ มันดูเป็นแง่งๆเล็กๆนะคะ ฉันเลยให้แค่เจ็ดนะภาพรวม โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบการรีวิวแล้วก็การสุ่มไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ตระหนักถึงหนทาง ในการหลุดพ้นจากความทุกข์แล้วสินะ
ฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ ถ้าใครกดไลค์ขอให้ Mystic กับป่าดา skin นี้ออกมาแบบรวดเร็วนะคะ กดรอบเดียวมาเลยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ บาย